นี่นะครับ SSD Harddisk คาดว่าน่าจะเป็นของปลอมนะครับ ปลอมยังไงก็อาการลองดูสิ ไฟกระพริบกระพริบกระพริบเนี่ยตอน ที่กำลัง ย้ายข้อมูลอยู่ ตอนนี้เรากำลัง ทำการย้ายข้อมูล นะครับจากลูกเนี้ย มาเข้าสู่ โน้ตบุ๊กของเรา ซึ่งตอนนี้ Copy ข้อมูลนะ เราลองดูดู นะในส่วนของ Hard Disk เนี่ย SSD นะครับ นี่เหมือนใหม่ไหม เหมือนของของจริงไหม นี่ก็ ใช้ก็คือใหม่ๆอยู่เลยนะ แล้วก็ Copy ข้อมูลเนี่ย ยังไม่ถึงยังไม่ถึงจำนวนของมันเลย นะครับเราลองมาดูนี่ นี่นะ อันนี้ ได F ตอนนี้เราก็ใช้ไป นะครับยังไม่ถึงครึ่งนะ ได้ G เนี่ยนะ เนี่ยอันนี้คือ ไดของ ฮาร์ดดิสก์เครื่องนี้นะครับซึ่งแน่นอนนะปกติ ลักษณะของ SSD ปลอมเนี่ย เมื่อเรา Copy ข้อมูลลงเยอะๆเนี่ย มันจะเกิดการ delay หรือเชื่องช้านั่นเองเนี่ยเห็นไหม นี่ เดี๋ยว part ต่อไปนะครับจะมาแนะนำ โปรแกรมตรวจสอบนะครับว่า ลักษณะ นะครับของ SSD ปลอมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับมันก็จะมีโปรแกรมตรวจสอบอยู่ นะครับแต่ตอนนี้ให้รู้อาการก่อนนะครับ ถ้าเรา Copy ข้อมูลไป นะครับแรกๆมามันก็เร็วอยู่หรอกนะแต่ว่าหลังๆมานี่ขนาดว่า ข้อมูลยังไม่ครบนะข้อมูลยังไม่เต็มเลยเนี่ยเนี่ยเราดูได้ G เนี่ยใช้ไปนิดเดียว ได้ F ใช้ไปไปนิดเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ อย่าซื้อของนะครับที่คิดว่ามันราคาถูกแล้วมันไม่ได้เป็นของแท้นะครับถ้าเป็นของปลอมเนี่ยมักจะเกิดอาการแบบนี้แหละแล้วก็ นำมาใส่ข้อมูลแล้วก็ ข้อมูลสูญหายนะครับเนาะเสียดายข้อมูล นะครับอันนี้ก็เตือนเอาไว้ก่อนนะครับ ลักษณะของ SSD หรือหน่วยความจำเนี่ยนะครับหน่วยเก็บข้อมูล สำรองเนี่ย นะครับถ้าหากว่าเราจะเก็บข้อมูลจริงๆเราต้องซื้อของแท้แล้วก็น่าเชื่อถือได้นะครับให้ซื้อมาจากบริษัท นะหรือตัวแทนเลยนะครับ